สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ Off and Freeday วันนี้ก็จะเป็น นูโว นูโว mx
mx
mx เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ก็จะเป็นแนวสะอาดสะอาด สะอาดสะอาด มาดูล้อหน้ากันเลย ล้อหน้าเจ้าของจำจำราคาไม่ได้
จำจำไม่ได้
จำราคาไม่ได้
ทำมานานละ
อันนี้ปั๊มเดิมอ่ะพี่
เดิมๆอ่าน็อตเดิมหมดเอามาชุบเอา
ปั๊มเดิมมาเลยใช่ไหม แล้วก็ไป ทำสี
อ่า
อันนี้
ทาซี่ชุบเอาน็อตเดิมหมดชุบใหม่
อ๋อ ก็ปกติที่เราไปถ่ายก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน็อตตันเลดนะ แต่นี้พี่เขา เป็นชุบ
น็อตเดิมชุบ
จานก็ชุบด้วยเนี่ย
ใช่ น็อตเดิมทั้งหมดแล้วชุบ
อืม
ของเดิมหมดเอาไปชุบบิ้วใหม่
นี่นะครับ แสดงว่าเน้นเดิม
อืม
เดิมจริงๆ เดิมยันน็อต จำราคาชุบได้ไหม ชุบทั้งคันประมาณเท่าไหร่น็อต
ไม่รู้อ่ะมัน ร้านน้องเองมัน
อืม
ไม่ได้เอาเงินเยอะ
อ๋อ <laughs> ก็
เน้นถูก
เน้นถูก นี่ ก็แบบ clean clean นะครับ clean clean แบบประหยัดประหยัด โช้คได้ตัดปะ ไม่ได้ตัดเนาะ
ไม่ได้ตัด
โช้คเดิม
เดิม
ดุมก็เป็นดุมตรงรุ่น
อืม
ใช่ปะ
ดุมเดิมเอ้ยดุมดุม ดุมยิงสายเก่าอะเอามาทำพ่นสีใหม่
อืม ราคาล้อจำไม่ได้เนาะ
อ่า น่าจะคู่เจ็ดแปดร้อย
คู่เจ็ดเป็นร้อย
ใช่ป่าวมั้งน่าจะใช่
พอดีเจ้าของรถเขาเพิ่งตื่นนะ ผมมาปลุกเขาเอง มาดูล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นเด่นๆเลยก็จะเป็นโช้คเป็นของ เอส เค ที โช้คคู่เท่าไหร่พี่
น่าจะ น่าจะแปดเก้าร้อยพันยังไม่น่าอยู่ในพันเนอะมั้ง
ตีไปพันหนึ่งไม่ขาดไม่เกิน
อืม นั่นแหละ ประกอบเองทั้งคัน
ประกอบเอ็มทั้งคัน
อืม
ใช่ผมเคยเห็นพี่เขารื้ออยู่ ดุมหลังก็ทำสีใหม่
ทำทำสีใหม่
ชุดอาร์ม
ทำสี
ทำใหม่ เครื่องเก็บใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนคอจากสายตาก็น่าจะเป็นคอ ยี่แปด
น่าจะ น่าจะใช่
เพราะเจ้าของเขาขี้อย่างเดียวนะ เขาไม่ค่อยรู้รายละเอียดรถหรอก
อย่างเดียว
อย่างเดียว โครงจะเป็นโครงแดง ส่วนสีอะ
สีทำ
ทำทำเหมือนกัน
อ่าทำสีใหม่
พูดเยอะๆหน่อยก็ได้
อ่า
<laughs>
มีให้มันนั่งพูด เออ รีวิวมาแล้ว
นี่นะครับ ต่อไปชุดนี้ก็ยิงทรายนะครับ
อืม
จำราคาได้ป่ะ
ยิงสายแทงซื้อมาใหม่
อ๋อ อันนี้ซื้อมาใหม่
อ่าแต่ข้างบนนั้นยิงสายห้องเดิม
อันนี้อันอันนี้ซื้อมาก็
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท ได้หมดนี้เลยเหรอ
ไอ้ตัวนี้ก็ต่างหาก
ก็คือไม่รวมตัวนี้
เออตัวนี้
อันนี้อย่างเดียวพันกว่าบาท
อืม ตัวยิงสายนั้นก็ ไปยิงเอาห้องเดิมไปยิงมานั่นก็สามพันฝ่า
อืม
แต่ไอ้ตัวนั้นใส่ไม่ได้ จะซื้อตัวใหม่มา
อืม อันนี้ก็เป็นชุบโครเมียม ได้โคร
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สเต็ปลูกอะไรพี่
ซี บี
ซี บี
อืมฉากฉากสาม
มีชักไหม ชักสาม ค่าเครื่องประมาณเท่าไหร่
มันรวมหลายอย่างนะเปลี่ยนคาบูด้วย
อ๋อเป็นคาบูเดิมหรือว่า
เอ็มเอ็มโฟ มัน รวมเปลี่ยนหลายอย่างชุดเฟืองด้วยอะไรด้วยมัน รวมไล่ด้วยมันอยู่หมื่นเจ็ดแล้ว
แต่วิ่งแน่นอน
วิ่ง วันนั้นแซงจักรยานไปเลย
อะไรนะ
แซงจักรยานไปเลยฟิว
อ๋อ สเต็ปนี้ก็แซงจักรยานได้นะครับ ข้างบน ก็จะเป็นของเดิม ก็จะมี มือเบรก อะลู ชุดชุดนี้คือเดิมมาเลยใช่ปะ
เดิมหมดเลยห้องเดิม
ของเดิมมาเลย
คนสี่ไหม
แล้วชิ้นดำนี่ล่ะทำสีหรือว่า
อืมเออคนสี่
อ๋อนี่ก็ทำสี
อืม
แล้วมันจะลอกไหมหรือว่าไม่รู้
ก็ได้พักหนึ่งอ่ะ
ข้างในจะเป็นเน้นโครงแดงนะครับ ก็จะมี น็อตน็อตเลด นิดหน่อย มือลิงเป็นอลูนะพี่
อืม ใส่ของแต่งเยอะไม่ได้เงินน้อย
เงินน้อย
อืม
ใส่ของแต่งเยอะไม่ได้
อ่า <laughs>
พอดีเจ้าของรถเขาตลกแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใต้เบาะหน่อยนะครับ
โอ้คันที่ที่คนละ
มีอะไรผิดกฎหมายปะ
มือ วันนี้ตัดไป
งวดนี้ใช่ไหม ทำไมไม่ใส่ทะเบียน
อ่ะ
ทำไมไม่ใส่ทะเบียน
เดี๋ยวไม่รอเมื่อจะขับ
ข้างในก็ เดิมๆ ส่วนเบาะ เบาะนี้ก็ปาดใหม่นะพี่
อ่าปาดมาทำเอง
ปาดเองด้วย
ให้ช่างก็ทำ
โอ้ตกใจ รีวิวรถครั้งนี้ก็จะ ฮาๆนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีสาระ อันนี้อันนี้อันนี้โคมใหม่หรือเก่า
เก่า ผมเก่า
ก็จะมี มีเด็กๆ อยู่ในเฟรมด้วยนิดหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม